รู้เพิ่มเติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริมการเกษตรก้าวไกลทำแผ่นดินไทยให้เป็น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะเราพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะอีกไม่นานนะคะถ้านับก็อีกประมาณสามปีนะคะหนึ่งมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่าการรวมตัวกันของชาติสมาชิกอาเซียนเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจร่วมกันค่ะแน่นอนนะคะว่าทุกภาคส่วนก็ต้องมีการปรับตัวรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะรวมถึงภาคการเกษตรของไทยด้วยที่จะต้องเตรียมพร้อมเพื่อพัฒนาศักยภาพในทุกๆด้านค่ะบ้านเราเองนะคะพืชเศรษฐกิจหลายชนิดที่จะได้รับผลจากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นข้าวมันสำปะหลังหรือว่าปาล์มน้ำมันเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ในช่วงเรื่องเด่นประเด็นเกษตรเราพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกันนะคะเรื่องการเตรียมความพร้อมของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันกับการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนรวมไปถึงบทบาทหน้าที่ของกรมส่งเสริมการเกษตรที่จะเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในการเตรียมตัวครั้งนี้ด้วยค่ะส่วนในช่วงเกษตรสร้างสุขนะคะวันนี้น้องบับเบิ้ลพาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปโรงเรียนบ้านสร้างก่อจังหวัดอุดรธานีค่ะที่นี่เขามีกลุ่มยุวเกษตรกรได้รับรางวัลกลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยนะคะเราจะไปดูวิถีเกษตรของเด็กที่นี่กันค่ะแต่ว่าช่วงนี้ไปติดตามตัวอย่างเนื้อหารายการกันก่อนค่ะ
มาเริ่มกันด้วยกิจกรรมเกษตรด้วยวิถีแห่งความพอเพียง กับกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านสร้างก่อจังหวัดอุดรธานี มาตามติดกันได้ในช่วงเกษตรสร้างสุขครับ ช่วงเรื่องเด่นประเด็นเกษตร มาร่วมกันเตรียมความพร้อมของเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมัน ต่อการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนไปด้วยกัน กรมส่งเสริมการเกษตรจะมีแนวทางในการสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรอย่างไรต้องติดตาม แวดวงเกษตรกรรมในสัปดาห์นี้จะมีข่าวอะไรที่น่าสนใจ ติดตามได้ในช่วง บอกเล่าข่าวเกษตร ร่วมสนุกและติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ในช่วง รอบรู้คู่เกษตรครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับบัวประภพัฒน์ชุนหาวรากรในช่วงเกษตรสร้างสุขค่ะ วันนี้บัวจะพาคุณผู้ชมมาที่โรงเรียนนะคะ เพื่อติดตามน้องๆกลุ่มยุวเกษตรกรค่ะ ที่มีการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ มีการรวมกลุ่มกันเป็นหมู่คณะค่ะ เพื่อเรียนรู้การบริหารงานแบบประชาธิปไตยนะคะ และที่สำคัญเลยคือการส่งเสริมและสนับสนุนเพื่อให้น้องๆนะคะ มีความภาคภูมิใจในอาชีพเกษตรกรค่ะ ซึ่งเป็นอาชีพที่มีความสำคัญต่อประเทศไทยนะคะ ทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิตและระบบเศรษฐกิจค่ะ โดยน้องๆกลุ่มนี้นะคะ ได้รับรางวัลการันตีความสามารถค่ะ นั่นก็คือรางวัลกลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่นระดับประเทศประจำปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ แต่จะเป็นโรงเรียนไหนนั้นตามว่าไปเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมโรงเรียนบ้านสร้างก่อจังหวัดอุดรธานีค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ
อ้าวสวัสดีครับพี่ครับ
อ้าวสวัสดีค่ะพี่จะมาตามดูกิจกรรมการเกษตรของน้องยุวเกษตรกรค่ะ
อันนี้คือกลุ่มยกเกษตรกรของพวกเราเป็นการประชุมประจำเดือนนะครับ
อืม น้องไก่ครับแล้วสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรของเราเนี่ยครับมีการก่อตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมายังไงบ้าง
สามปีที่แล้วครับก็จะมีการจัดตั้งกลุ่มยกเกษตรกรของพวกเราขึ้นมาครับโดยมีกลุ่มส่งเสริมเกษตรครับเป็นผู้ช่วยเหลือพวกเราครับ
อืม ค่ะแล้วสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรของเราเนี่ยค่ะมีหน้าที่ยังไงบ้าง
ก็แต่ละกลุ่มก็จะมีแต่งตั้งประธานกลุ่มคณะกรรมการกลุ่มกลุ่มค่ะแล้วก็จะแบ่งเวรนะคะดูแลกิจกรรมของตนค่ะที่ได้รับมอบหมายนะคะ
ค่ะ อืม เดี๋ยวโบตามน้องๆไปดูดีกว่าค่ะว่ากิจกรรมของยุวเกษตรกลุ่มนี้จะเป็นยังไงบ้างตามมาเลยค่ะ
มาเลยครับ
มาเลยค่ะ อืมจุดนี้เป็นจุดแรกของกลุ่มยุวเกษตรของเราเลย
ใช่ครับนี่คือกลุ่มกลุ่มพืชผักสวนครัวครับ
อ่ะแล้วพอเราปลูกเนี่ยค่ะเรามีการดูแลกันยังไงอะคะ
อ๋อแน่นอนค่ะก็สมาชิกในกลุ่มนะคะเราก็จะแบ่งเวรมาดูแลรดน้ำนะคะเช้าเย็นนะคะแล้วก็ผลผลิตที่ได้นะคะก่อนอื่นเลยค่ะเราก็จะให้โครงการอาหารกลางวันค่ะแล้วจากโครงการอาหารกลางวันค่ะเราถึงจะจำหน่ายนะคะแล้วถึงเหลือจากการจำหน่ายค่ะเราถึงจะแบ่งให้เพื่อนสมาชิกนะคะได้กลับไปรับประทานที่บ้านนะคะ
อืม อืม แล้วพอมีกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะสมาชิกในกลุ่มนี้ได้รับประโยชน์ยังไงบ้าง
ได้ความรู้ครับเด็กๆได้ความรู้มีการนำไปปรับใช้ที่บ้านครับ
ในฐานะที่เราเป็นประธานกลุ่มยุวเกษตรกลุ่มของเราเนี่ยค่ะมีแนวคิดในการทำการเกษตรยังไงบ้าง
ครับหนึ่งนะครับ มีความสามัคคีกัน สองใจรักที่จะมาทำการเกษตรกับพวกเราครับพวกเราก็เปิดรับอากว้างอยู่เสมอครับ
อืมเดี๋ยวเราเข้าไปดูพื้นข้างในดีกว่า
ค่ะ
มาเลย
ได้เลยครับพี่ครับ
และในกลุ่มของเราเนี่ยค่ะมีการบริหารจัดการกลุ่มยังไงบ้าง
มีการแบ่งหน้าที่การทำครับอย่างเช่นกลุ่ม พืชผักอย่างนี้ครับก็จะมีหน้าที่แต่ละแต่ละวันแต่ละวันก็จะมีเด็กๆครับมาผัดเวรกันทำครับ
แล้วกลุ่มยุวเกษตรกรของเราเนี่ยค่ะมีแนวคิดในการบริหารจัดการยังไงบ้างจ๊ะ
หนึ่งครับความสามัคคี
อืม
สองการรักรักที่จะมาทำในที่ตรงนี้ครับถ้ามีใจรักแล้วก็จะมาทำงานด้วยความเต็มใจ
ทุกคนเลยนะในกลุ่มนะมีส่วนร่วมในการ
ใช่ ใช่
ครับ
บริหารกลุ่มนี้เป็นอย่างดีเลยนี่กิจกรรมแรกนะเดี๋ยวพาดูกิจกรรมต่อไปกันดีกว่า
ใช่ครับ ได้เลยครับพี่ครับ
มาถึงจุดนี้ไก่เยอะแยะมากมายตรงนี้คือกิจกรรม
การเลี้ยงไก่ไข่เสริมไอโอดีนค่ะ
เลี้ยงไก่ไข่เสริมไอโอดีนเป็นไข่ที่มีไอโอดีนแน่ นอกจากไข่ไก่แล้วมีอะไรอีกจากการเลี้ยงไก่เนี่ยค่ะ
ก็มีอันนี้นะคะมูลไก่
มูลไก่
เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะเราใช้
ขี้ไก่แบบนี้เลยนะคืออันนี้เราเลี้ยงลอยน้ำอยู่ใช่ไหมคะแล้วพอไก่มันถ่ายมูลลงมาก็เป็นอาหารให้ปลาข้างล่างด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
ประโยชน์สองต่อเลยโอ้โห เยี่ยมไปเลยการเลี้ยงไก่ของเราเนี่ยได้รับประโยชน์ยังไงบ้าง
นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ครับ
อืม
หรือไปประกอบอาชีพในอนาคตได้
ตรงนี้เป็นอ่าขั้นตอนการผลิตก้อนเชื้อเห็ด
อ๋อที่เห็นเป็นกองๆเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
เอาไปทำเป็นก้อนเห็ด
ใช่ค่ะ
อืมเพื่อนๆกำลังทำอยู่เลย
ใช่ครับตอนนี้ก็คือขั้นตอนการทำก้อนเชื้อเห็ดนะครับตอนนี้เพื่อนๆของเราก็กำลังทำส่วนผสมที่พร้อมที่จะผสมให้เข้ากันครับ
อืม ถามถึงที่มาของรางวัลกลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น ระดับชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กว่าจะได้รางวัลนี้มาเนี่ยต้องมีที่มาแน่เลยเป็นยังไงบ้างกับรางวัลนี้
ครับ ก็มีการประสานงานกันมีความสามัคคีในกลุ่ม
อืม
มีการเป็นประชาธิปไตยหลายๆอย่างทำให้พวกเรามาถึงณจุดๆนี้ได้ครับพี่ครับ
แสดงว่าเราได้รางวัลการันตีขนาดนี้แสดงว่ากลุ่มของเราเนี่ยต้องมีรูปแบบการบริหารจัดการเป็นอย่างดีด้วย
ใช่ครับ
เรามีรูปแบบยังไงบ้างคะ
หนึ่งครับเรานำประชาธิปไตยครับเข้ามาใช้ในกลุ่มของพวกเราครับไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจในการเลือกซื้ออุปกรณ์
อืม
การตัดสินใจเลือกบุคลากรดีเด่น
อืม
เราก็จะใช้ประชาธิปไตยเข้าไปช่วยในส่วนส่วนนี้
ฝากถึงผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะเรื่องของการทำการเกษตรค่ะ
เยาวชนรุ่นใหม่นะคะก็ให้หันมาสนใจเกษตรด้วยนะคะเพราะว่าเราได้มาทำแล้วเรามีใจรักการเกษตรนะคะแล้วก็มีเจตคติที่ดีค่ะรู้ถึงความ สำคัญของการเกษตร
อยากจะฝากอะไรถึงน้องๆหรือเพื่อนๆที่ดูรายการอยู่มั้งคะ
ก็ยังฝากอีกนะครับว่าเพราะว่า กิจกรรมการเกษตรนี้สืบทอดมาตั้งแต่ยาวนานแล้วตั้งแต่บรรพบุรุษของเราเราโตมาก็เพื่อ เพราะการเกษตรการเกษตรเลี้ยงเรามาจนโตนะครับก็อยากให้ นึกดูนะครับว่าการเกษตรนี้สำคัญอย่างไรเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ทางบ้านนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการเกษตรครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณน้องๆกลุ่มยุวเกษตรกรจากโรงเรียนบ้านสร้างก่อนะคะที่ได้มาถ่ายทอดให้เห็นถึงแนวคิดของกลุ่มยุวเกษตรกรค่ะที่ได้รางวัลดีเด่นระดับประเทศค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะเราจะไปดูการสนับสนุนของหน่วยงานที่สำคัญที่ทำให้ยุวเกษตรกรเป็นกลุ่มที่เข้มแข็งได้แบบนี้ค่ะเราจะไปกันที่เกษตรจังหวัดอุดรธานีกันค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้บูโบก็อยู่กับท่านสมบูรณ์วิพงศ์ประเสริฐนะคะเกษตรจังหวัดอุดรธานีค่ะสวัสดีค่ะเราให้ความสำคัญกับกลุ่มยุวเกษตรกรอย่างไรบ้างคะ
สวัสดีครับ อาชีพของประเทศเราอาชีพเกษตรกรรมนี่เป็นอาชีพหลัก
ค่ะ
มีการเป็นการสร้างความมั่นคงในเรื่องของอาหารด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นอาชีพหลักของประเทศของเรานะครับเพราะฉะนั้นความสำคัญที่จะต้องปลูกฝังสร้างเกษตรกรในอนาคตก็เริ่มจากยุวเกษตรกรนี่เองครับ
อืมแล้วเรามีวัตถุประสงค์ในการสนับสนุนยุวเกษตรกรอย่างไรบ้างคะ
ครับเพื่อที่จะสร้างทัศนคติที่ดีในอาชีพการเกษตรสำหรับเยาวชนนะครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้ฝากถึงน้องๆยุวเกษตรกรหรือว่าเยาวชนที่ชมรายการอยู่ค่ะ
วันนี้อาจจะเป็นตัวอย่างของกลุ่มยุวเกษตรกรกลุ่มหนึ่งของจังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งมีกิจกรรมหลากหลายในอาชีพการเกษตรแล้วมั่นใจว่าเขาจะมีทัศนคติที่ดีในอาชีพเกษตรกรรมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการรวมกลุ่มกันทำงานด้านการเกษตรมีการแก้ปัญหาซึ่งจะเป็นประโยชน์ในอนาคตต่อไปเมื่อเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณท่านเกษตรจังหวัดอุดรธานีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของโบโบแล้วพักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกับพี่แนนในช่วงเรื่องเด่นประเด็นเกษตรค่ะ
เสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริมการเกษตรก้าวไกลพศสองห้าห้าห้าถึงเวลาตีกลองประชุม
หนอนหัวดำมะพร้าวบุก พวกเราจะทำไงกันดี
หนอนหัวดำมะพร้าวบุกก็ต้องสำรวจตัดเผาพ่นปล่อย
สำรวจ
สำรวจคือพวกเราหมั่นสังเกตต้นมะพร้าวอย่างสม่ำเสมอ
ตัดเผา
ถ้าพบว่ามีหนอนหัวดำมะพร้าวต้องรีบตัดทางใบที่ถูกทำลายไปเผาทิ้ง
พ่น
หลังจากตัดทางใบไปแล้วให้พ่นเชื้อ บี ที ทำลายตัวหนอนหัวดำมะพร้าวที่ยังหลงเหลืออยู่
ปล่อย
ปล่อยแตนเบียนไข่ที่โคแกรมมาทำลายไข่ผีเสื้อหนอนหัวดำมะพร้าวและแตนเบียนหนอนบราคอนทำลายหนอนหัวดำมะพร้าวอย่างต่อเนื่อง
เฮ้เราชนะแล้ว
เจอหนอนหัวดำมะพร้าว
ตัดเผาพ่นปล่อยทันที
ไม่ว่าพศนี้หรือพศไหนหนอนหัวดำมะพร้าวจะหมดไปเราต้องร่วมมือร่วมใจกันกำจัดอย่างถูกวิธีและสม่ำเสมอ
เติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริมการเกษตรก้าวไกล
การรวมกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเป็นการรวมตัวของชาติในอาเซียนเพื่อให้มีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจร่วมกันแต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เช่นกันว่าการเปิดประตูสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในครั้งนี้อาจส่งผลกระทบต่อสินค้าภายในประเทศได้เช่นเดียวกันโดยเฉพาะปาล์มน้ำมันซึ่งถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญอย่างหนึ่งของเกษตรกรไทยที่จะได้รับผลกระทบจากน้ำมันปาล์มดิบจากประเทศเพื่อนบ้านที่มีราคาถูกกว่าน้ำมันปาล์มดิบในประเทศไทย ดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนโดยเฉพาะกรมส่งเสริมการเกษตรจึงเร่งส่งเสริมให้เกิดการรวมกลุ่มกันของเกษตรกรชาวสวนปาล์มเพื่อให้เกิดความเป็นหนึ่งเดียวในการพัฒนาปาล์มน้ำมันของไทยให้เพียงพอต่อความต้องการทั้งด้านอาหารและด้านพลังงานให้มั่นคงต่อไป
กลับมาในช่วงเรื่องเด่นประเด็นเกษตรนะคะวันนี้เราตามกันต่อเนื่องนะคะกับการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้เราจะมาดูในมุมของเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันนะคะมาดูกันว่าณวันนี้เกษตรกรบ้านเรามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติอย่างดียิ่งนะคะจากผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการผลิตยางพาราและปาล์มน้ำมันนะคะท่านผอ.ศักดิ์ศิลป์โชติสกุลค่ะสวัสดีค่ะผอ.คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถามถึงสถานการณ์การผลิตปาล์มน้ำมันในบ้านเราก่อนณปัจจุบันนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ เดี๋ยวนี้บ้านเราตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยครับ เราจะมีพื้นที่เพาะเพาะปลูกปาล์มน้ำมันอยู่ประมาณเกือบห้าล้านไร่ประมาณ สี่จุดแปด ล้านไร่เศษนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้น้ำมันปาล์มบ้านเราเนี่ยถ้าจะมากจะน้อยถ้าจะล้นจะขาดเนี่ยก็อยู่กับการบริหารการบริหารของน้ำมันปาล์มถ้าน้ำมันมากแต่ทางกระทรวงพลังงานก็อาจจะนำไปเป็นเอาไปเผาทำเป็นไบโอดีเซล
ค่ะ
นะครับถ้าน้อย
อ๋อถ้าคือถ้าผลผลิตมีมาก
ครับใช่ถ้ามากก็สามารถเอาไปเป็นไบโอดีเซลถ้าถ้าน้อยก็ลดจำนวน B ลงมาปัจจุบันนี้เราใช้ประมาณ B อ่าไบโอดีเซล บี ห้า แล้ว
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดถ้าเกิดน้ำมันปริมาณน้ำมันขาดแคลนนิดนึงก็ลดลงมาเหลือเป็นเป็น บี สาม เพราะฉะนั้นเราจะสามารถทางทางกระทรวงพลังงานกับกระทรวงเกษตรก็บริหารผลผลิตด้วยกันได้
อืม ค่ะราคาบ้านเราอยู่ในระดับที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ปัจจุบันนี้ราคาล่าสุดอยู่มันประมาณห้าบาทต่อกิโลกรัมที่เกษตรกรขายได้
ค่ะ
นะครับขณะที่ต้นทุนการผลิตอยู่ที่ประมาณสองบาทเก้าสิบสตางค์ เพราะฉะนั้นเกษตรกรนี่มีกำไรอยู่ประมาณสอง สองบาทกว่าๆต่อหนึ่งกิโลกรัม
ผลผลิตที่เรามีพื้นที่ปลูกสี่ล้านกว่าไร่ณปัจจุบันที่เรามีอยู่แนวโน้มในอนาคตจะมีมากกว่านี้ไหมคะหรือว่าพื้นที่อาจจะมีลดลง
ครับ แต่ทางนโยบายรัฐบาลนี่นะครับโดยกระทรวงเกษตรเราจะขยายพื้นที่ปลูกให้ได้ห้าล้านไร่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อ๋อ ค่ะ
แต่ถึงถึงปีห้าห้าแล้วเนี่ยเราได้แค่ สี่จุดแปด ล้านไร่ก็ถือยังขาดอยู่เพราะฉะนั้นเรามีเรามีแนวโน้มที่จะขยายพื้นที่เพิ่มปลูกได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มพื้นที่จะเพิ่มขึ้นประมาณปีละประมาณ
อ๋อ ค่ะ
สามแสน ถึง ห้าแสน ไร่
ช่องทางหรือว่าแนวทางที่จะทำให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลผลิตเรื่องของราคามันมีเสถียรภาพเนี่ย
ครับ
มันต้องอาศัยช่องทางหรือว่ามาตรการยังไงบ้างค่ะ
ซึ่งนั่นคือพี่น้องเกษตรกรเองเนี่ยต้องมีผลผลิตที่ดี
ค่ะ
นะครับมีผลผลิตออกมาออกมาอย่างต่อเนื่องราคาจะสูงขึ้นนิดนึงต่ำลงหน่อยนึงเขาก็ยังอยู่ได้
สม่ำเสมอ ค่ะ
ส่วนรัฐบาลเองก็มองในแง่บริหารการนำเข้าส่งออกนี่เขาก็ว่าตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับ
จากสถานการณ์การผลิตผลผลิตปาล์มที่อยู่ในบ้านเราณเวลานี้เนี่ยนะคะอีกสามปีข้างหน้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เราจะต้องก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ครับครับ
มันจะมีผลอะไรกับตลาดในบ้านเราอยู่ไหมคะ
ตลาดน้ำมันปาล์มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องย้อนกลับมาถึงแนวความคิดของอาเซียนนี่นะครับว่าเราเขา
ค่ะ
เอ ซี เขาเกิดขึ้นมาเนี่ยเกิดขึ้นมาด้วยเหตุอะไรนะครับเมื่อเมื่อ
ค่ะ
เอ ซี เข้ามาแล้วก็เขาเขาก็หวังว่าไอ้สินค้าบริการต่างๆก็จะมีการถ่ายเทกันในสิบประเทศสมาชิกอาเซียนตรงนี้ นะครับเมื่อถ่ายเทกันแล้วเนี่ยประเทศบางประเทศไทยเองหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านเองเขาก็อาจจะมีทั้งข้อดีและข้อจำกัดและข้อเสียก็ได้เปรียบและเสียเปรียบกันอยู่ในในในทุกทุกประเทศแต่ในมุมมองนี้ของปาล์มแล้วเนี่ยนะครับปาล์มน้ำมันนี่
ค่ะ
บ้านเราผลผลิตถึงแม้จะต่ำต้นทุนผลิตจะสูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านแต่ก็โดยโดยกระบวนการแล้วราคาบ้านเราก็อยู่ที่ ต่างกับราคาต่างประเทศเพียงบาทสองบาท ผู้จะนำเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่ได้เข้ามานำนำเข้ามาง่ายๆกว่าจะนำเข้ามาต้นทุนก็เท่ากับที่ที่มีในบ้านเราแล้ว
ต้นทุนบ้านเราเนี่ยอาจจะยังสูงกว่าเขาอยู่นิดหน่อยเราห่วงไหมคะว่าถ้าถ้าเรายังลดต้นทุนไม่ได้มากกว่านี้แต่ว่าเพื่อนบ้านเราเขาสามารถลดต้นทุนได้มันจะยิ่งทำให้ราคา
ครับ ครับครับ
แตกต่าง
แต่ดูภาพรวมแล้วเนี่ยเพื่อนบ้านเราที่เขาจะเขาจะเป็นเป็นพื้นที่ปลูกขนาดใหญ่ตลาดเขาจุดมองเขาไม่ได้มองประเทศประเทศเพื่อนบ้านหรอกเขามองยุโรปมองอเมริกามองจีนมองอินเดียมากกว่าแต่น้ำมันที่ส่งออกไปขายเนี่ยนะครับเขาผลิตทิ้งเป็น เป็นหมื่นหมื่นตันของเราได้เป็นพันพันตันเนี่ยเมื่อมันปริมาณมากแล้วต้นทุนก็จะต้องถูกกว่าเราเป็นธรรมดา
ค่ะ ค่ะ ณวันนี้มีเกษตรกรที่ผ่านการอบรมไปแล้วประมาณสักกี่รายนะคะ
ตอนนี้มีประมาณปีนี้ด้วยประมาณสี่หมื่นราย
สี่หมื่นรายแล้ว
สี่หมื่นรายทั่วทั้งประเทศยี่สิบสามจังหวัดครับ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญก็คือว่าเกษตรกรรายใหม่เรามีอีกประมาณส่วนเองประมาณหนึ่งประมาณส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ที่อยากที่อยากจะปลูกใหม่เพิ่งปลูกใหม่ไม่มีความรู้อะไรเลยเราจะดึงเกษตรกรเหล่านี้เข้ามารู้จักว่าปาล์มน้ำมันคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
ปาล์มน้ำมันต้องการอะไรต้องการน้ำต้องการปุ๋ยอะไรผู้เกษตรกรเหล่านี้จะมีความรู้เบื้องต้นเขาจะดีกว่าเกษตรเกษตรกรรุ่นเก่าเพราะว่าเขาเขาเริ่มจากไม่ไม่รู้อะไรเลยแต่ชาวชาวสวนรุ่นใหม่ที่เขาจะรู้ก่อนเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาผลผลิตเขาจะสูงขึ้นก็มีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ถ้าเขาอยากจะเข้ามาหาความรู้หรือเข้ามาร่วมอบรมแบบนี้เขาจะเข้ามาติดต่อได้ที่ไหนอะคะ
ก็ตอนนี้เรากำลังดำเนินการอบรมเราเราจะวิธีรูปแบบเราคือเราอบรมเจ้าที่ส่งเสริมการเกษตรในระดับพื้นที่ซะก่อน
ค่ะ
แล้วเราอบรมอบรมวิทยากร
ค่ะ
เกษตรอำเภอเกษตรนักวิชาการจังหวัดอำเภอเนี่ยก็จะเป็นเป็นนักวิชาการที่มามาอบรมถ่ายทอดความรู้เข้มข้นแล้วเขาก็จะไปจัดอบรมในในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่สนใจนี้ก็ติดต่อที่สำนักงานเกษตรอำเภอ หรือสำนักงานเกษตรจังหวัดว่าเราอยากเข้าอยากอยากอบรมเรื่องนี้นะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เรื่องของปาล์มน้ำมันจะมีการจัดอบรมเมื่อไหร่เขาขอเขียนใบสมัครไว้มันถึงเวลาแล้วทางอำเภอจังหวัดก็ติดต่อกลับไปแล้วก็เชิญมานั่งคุยกัน
ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเน้นรูปของการแลกเปลี่ยนกันมากกว่า
ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรด้วยในการที่พวกเขาต้องเร่งปรับตัวเองให้ก้าวเข้าทันการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยโลกเป็นเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับเราอยู่กับที่ไม่ได้
ค่ะ
เราต้องมีการพัฒนาต่อไปสิ่งหนึ่งอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรดูว่าพืชที่เราปลูกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปาล์มน้ำมันหรือยางพาราหรือข้าวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาต้องการอะไรโดยเฉพาะยิ่งชาวสวนปาล์มนะครับผมฝากเลยว่าพี่น้องชาวสวนปาล์มต้องเข้าไปดูในสวนนะครับว่าปาล์มเกษตรกรต้องเข้าไปดูสวนปาล์มต้องการอะไรเขาจะบอกแล้วว่ามีอาการขาดธาตุอาหารแล้วใบเป็นสีดำสีด่างแสดงก็ต้องเอาปุ๋ยไปให้เขาเราคิดว่าเราเราเริ่มณวันนี้ยังไม่สายเพราะปกติแล้วเนี่ยปาล์มจะใช้เวลาประมาณสองปีเราใส่ปุ๋ยวันนี้เนี่ยอีกสองปีนะผลอานิสงส์จากปุ๋ยวันนี้จะเกิดขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรายังมีเวลาอีกสามปีเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรต้องเตรียมตัวที่จะเข้าไปดูในสวนแล้วก็พัฒนาสวนนะครับลดต้นทุนการผลิตเพิ่มผลผลิตต่อไร่ขึ้นมาแล้วมีการจัดการสวนอย่างถูกต้อง ที่สำคัญก็คืออย่าลืมครอบครัวอย่าลืมกลุ่มเกษตรกรที่เรามีอยู่นะครับขอบคุณครับ
ค่ะเพราะว่าถ้าดำเนินการตามที่ท่านผอ.เรียนไว้ได้แน่นอนเรา
ครับ
เราสู้กับประเทศอื่นๆได้แน่นอนนะคะแล้วพี่น้องเกษตรกรก็จะอยู่ได้
เราสู้ได้ครับเราสู้ได้ ครับครับ
อย่างมั่นคงแน่นอนนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะท่านผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการผลิตยางพาราและปาล์มน้ำมันนะคะท่านผอ.ศักดิ์สินโชติสกุลค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับผม ครับสวัสดีครับ
พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าติดตามบอกเล่าข่าวเกษตรค่ะ
เสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริมการเกษตรก้าวไกลพศสองห้าห้าห้าถึงเวลาตีกลองประชุม
หนอนหัวดำมะพร้าวบุกพวกเราจะทำไงกันดี
หนอนหัวดำมะพร้าวบุกก็ต้องสำรวจตัดเผาพ่นปล่อย
สำรวจ
สำรวจคือพวกเราหมั่นสังเกตต้นมะพร้าวอย่างสม่ำเสมอ
ตัดเผา
ถ้าพบว่ามีหนอนหัวดำมะพร้าวต้องรีบตัดทางใบที่ถูกทำลายไปเผาทิ้งพ่นหลังจากตัดทางใบไปแล้วให้พ่นเชื้อ บี ที ทำลายตัวหนอนหัวดำมะพร้าวที่ยังหลงเหลืออยู่
ปล่อย
ปล่อยแตนเบียนไข่ที่โคแกรมมาทำลายไข่ผีเสื้อหนอนหัวดำมะพร้าวและแตนเบียนหนอนบราคอนทำลายหนอนหัวดำมะพร้าวอย่างต่อเนื่อง
เฮ้เราชนะแล้ว
เจอหนอนหัวดำมะพร้าว
ตัดเผาพ่นปล่อยทันที
ไม่ว่าพศนี้หรือพศไหนหนอนหัวดำมะพร้าวจะหมดไปเราต้องร่วมมือร่วมใจกันกำจัดอย่างถูกวิธีและสม่ำเสมอ
เติมเสริมคุณค่าเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยกรมส่งเสริมการเกษตรก้าวไกล
ในระยะที่พริกกำลังให้ผลผลิตกับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนพริกก็ควรระวังการระบาดของโรคแอนแทรคโนสพริกโดยผลพริกจะเป็นแผลวงกลมสีน้ำตาลและจะขยายวงกว้างออกไปจนทำให้ผลเน่าในที่สุดซึ่งการแพร่ระบาดของโรคนี้ปกติจะเกิดขึ้นในฤดูฝนถ้าเกษตรกรพบอาการดังกล่าวเกษตรกรควรป้องกันและกำจัดโดยการทำลายส่วนที่เป็นโรคส่วนในแหล่งที่มีการระบาดควรปลูกพืชหมุนเวียนเพื่อตัดวงจรการระบาดที่สำคัญควรหลีกเลี่ยงการปลูกในแหล่งที่เคยเป็นโรคมาก่อนและก่อนปลูกเกษตรกรควรแช่เมล็ดพันธุ์ในน้ำอุ่นนาน ยี่สิบ นาทีเพื่อฆ่าเชื้อที่ติดมากับเมล็ดเมื่อสำรวจพบอาการของโรคควรพ่นสารป้องกันกำจัดโรคพืชด้วยสารเบนโดมิลคาเบนดาซิมแมนโคเซปคอนโรทาโลนิลเนตไซเนปไซแรมเคปแทนแอนทราโคไดโฟลาแทน วามีนเอสเดโรซานหรือเบนเลตในอัตราส่วนตามที่กำหนด เฉลยสำหรับคำถามที่ถามว่าในช่วงเกษตรสร้างสุขคุณประทินอ่อนน้อยเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติสาขาพืชไร่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อยู่ที่จังหวัดใด คำตอบก็คือจังหวัดกาญจนบุรี และผู้โชคดีสองท่านได้รับของที่ระลึกจากทางรายการมีรายชื่อดังนี้ครับ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าในช่วงเกษตรสร้างสุขเราพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมของน้องๆยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านสร้างก่อที่จังหวัดใด หนึ่ง จังหวัดอุดรธานี สอง จังหวัดเชียงราย ถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบกันแล้วก็รีบส่งไปรษณียบัตรมาที่กลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์สำนักพัฒนาการถ่ายทอดเทคโนโลยีกรมส่งเสริมการเกษตรแขวงลาดยาวเขตจตุจักรกรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ หมดเขตรับคำตอบวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับ
คุณผู้ชมคะประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะคะก็มีคำถามจากพี่น้องเกษตรกรมากมายเลยค่ะหลักๆก็คือต้องปรับตัวอย่างไรให้อยู่รอดและสามารถยืนอยู่ในประชาคมนี้ได้อย่างมั่นคงประเด็นหลักๆที่สำคัญก็คือต้องเริ่มจากตัวพี่น้องเกษตรกรก่อนนะคะคือต้องปรับปรุงคุณภาพผลผลิตของตนเองให้ได้มาตรฐานตรงกับความต้องการของตลาดแล้วก็ลดต้นทุนการผลิตให้ได้มากที่สุดซึ่งแนวทางที่จะดำเนินการตามนี้ได้นั้นนะคะข้อมูลความรู้วิชาการต่างๆกรมส่งเสริมการเกษตรพร้อมที่จะสนับสนุนและอยู่เคียงข้างพี่น้องเกษตรกรในทุกๆเมื่อค่ะทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาของรายการรู้เพิ่มเติมค่าเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตรประจำสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมสามารถเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยแนะนำและติชมรายการได้นะคะตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะหรือว่าจะติดตามชมรายการย้อนหลังได้นะคะที่เว็บไซต์ของกลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์กรมส่งเสริมการเกษตรค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะสัปดาห์หน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ที่สูงต่ำไม่เคยท้อถอย มุ่งมั่นเรื่องบริการทีมงานของเราเป็นเลิศพวกเราเชื่อชูคุณธรรม เราคือผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนทรัพย์สินในพื้นดินให้มีความหมาย เกษตรกรต้องสุขสบายพวกเราทั้งหลายคอยช่วยกันสร้างความเข้มแข็ง เกษตรกรอยู่ดีกินดี มีศักดิ์ศรีเป็นปูชนียบุคคล ประเทศไทยพ้นความยากจนเมื่อทุกๆคนเห็นคุณค่าเกษตรกร